ลัคนาราศีสิงห์ ดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เดือนนี้คนลัคนาราศีสิงห์ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ จะรู้สึกว่ามีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาเยอะมากค่ะ จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยนะคะ โดยเฉพาะวันที่ ห้าถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ ที่ท่านอาจจะมีเรื่องวุ่นวายภายในครอบครัวได้ ส่วนช่วงวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ท่านจะรู้สึกไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองมากนักค่ะ จะต้องยอมรับหรือว่าคล้อยตามคนอื่นได้ง่ายๆนะคะ และคนอื่นๆอาจจะนำพาปัญหาหรือความทุกข์ยากมาให้ได้ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเดือนนี้ท่านอาจจะดูเหมือนดวงชะตาไม่ค่อยดีนัก แต่หากมีสติตั้งมั่น แล้วไม่กระทำเรื่องผิดศีลธรรม ท่านก็จะรอดพ้นปัญหาต่างๆได้ด้วยดีค่ะ หากท่านมีความกังวลใจนะคะ ก็ลองไปกราบไหว้พระปางสมาธิดูค่ะ ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาของท่านให้เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องของการงานนั้น ช่วงของวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ การงานจะเป็นไปได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ จะพัฒนาค่อนข้างรวดเร็ว ทั้งงานหลักและงานเสริม งานอดิเรกนะคะ ถือว่าไปได้ดีทั้งหมดเลยค่ะนอกจากนี้ลูกน้องบริวารในที่ทำงานก็ดูเหมือนให้ความสนับสนุนเรื่องของการงานของท่านดีอีกด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามในช่วงวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ การงานของท่านอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามา แต่ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ดี เพราะเมื่อท่านจัดการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว โชคลาภทางการงานก็จะเกิดแก่ท่านตามมาอีกด้วยค่ะ สำหรับเรื่องของการเงินนั้นการเงินในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม กุมภาพันธ์จะไม่ค่อยดีนักนะคะ ระวังจะมีเรื่องติดติดขัดขัดหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัว เพราะเรื่องของเงินเงินทองทองได้ สำหรับเรื่องของการเงินนั้น การเงินในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ อาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะ ระวังจะมีเรื่องติดติดขัดขัดหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัว เพราะเรื่องของเงินเงินทองทองได้ค่ะ ส่วนช่วงวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ท่านอาจจะโชคดี มีโชคทางการเงินจากผู้ที่นำพามาให้เช่น หุ้นส่วนทางธุรกิจ หรือคนรักคู่ครองนำพาโอกาสทางการเงินเข้ามาให้ท่านค่ะ แต่โชคดังกล่าวจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างง่ายๆนะคะ เพราะจะต้องมีเรื่องที่ทำให้เกิดความกดดัน หรือจะต้องมีความอดทนรอคอยก่อน โชคทางการเงินถึงจะมีขึ้นได้ค่ะ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัว ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ กุมภาพันธ์ เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวก็ยังถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ช่วงวันที่ ห้าถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ระวังจะมีปัญหาวุ่นวายเกิดขึ้นภายในบ้าน ภายในครอบครัว เช่น อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านคนในครอบครัว โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ ที่จะต้องระวังให้มากๆเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ท่านจะต้องระวังคนในบ้านเจ็บป่วย หรือข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านชำรุดเสียหาย ต้องมีการซ่อมแซมใหม่อีกด้วยค่ะ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถือว่าโดยภาพรวมแล้วยังไม่ค่อยดีนักนะคะ ความรักยังดูไม่ค่อยมั่นคง ยังมีการเปลี่ยนแปลง แปรผันตลอดเวลาค่ะ ระวังคนรักจะเจ็บป่วย หรือมีการเดินทางไกลห่างเหินกัน และคนรักคู่ครองอาจจะนำพาความกดดันและปัญหาปวดหัวต่างๆ เข้ามาสู่ชีวิตของท่านได้นะคะ คนลัคนาราศีสิงห์จะต้องมีสติที่มั่นคง แล้วท่านก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับคนโสด เดือนนี้ยังไม่ค่อยแนะนำให้คบหากับใคร ถ้าไม่จำเป็นนะคะ เพราะความรักที่เกิดขึ้นอาจจะดูไม่ค่อยมั่นคง หรือเป็นรักทางไกลที่ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนักค่ะ และหลายๆกรณีคนใหม่ๆที่เข้ามามีแนวโน้ม จะนำพาปัญหาต่างๆเข้ามาสู่ชีวิตของท่านนะคะ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ควรจะต้องพิจารณาแต่ละคนที่เข้ามาในช่วงนี้ให้ดีๆค่ะ เพราะถ้าคบคนผิดจะเดือดร้อนหนักมากเลยค่ะ ซึ่งถ้าจะมีใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสเป็นคนที่เกิดต่างถิ่นต่างแดน และก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากสักหน่อยนะคะ อย่างไรก็ดี การทายดวงชะตาราศีแบบนี้เป็นการทายแบบกว้างๆ ถ้าต้องการคำแนะนำแบบแม่นยำจะต้องเอาดวงประจำตัวของบุคคลนั้นๆ มาประกอบด้วยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะได้ฟังคลิปนี้แล้ว อยากให้กำลังใจคุณแม่แชร์ดวงนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยค่ะ แค่นี้ก็เป็นการส่งกำลังใจที่ดีให้กับคุณแม่แชร์ดวงแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ